ว้าวดูสิครับของเล่นเต็มไปหมดเลย วันนี้เราจะมาแกะกล่องของเล่นกันด้วยนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ Crocodile นะครับก็คือเจ้าจระเข้นั่นเองอ่ะมันมีสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองนะครับนี่สีฟ้าเรามีอยู่แล้วนะครับ นี่ก็คือตัวนี้นี่ลักษณะการวิ่งก็จะเป็นแบบชนถอยนะครับ แต่รู้สึกว่าพื้นเรามันไม่ค่อยเรียบนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยชนเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องนี้เลยนะครับ ว่าด้านในกล่องนี้จะเป็นอย่างไร เอ้ยได้สีเหลืองมานะครับ มาเรามาวิ่งคู่กันเลย โอ้ถ้าเรามีอีกสีเขียวอีกตัวหนึ่งนี่เฟี้ยวเลยนะครับ นี่ชนถอยชนถอย นี่แล้วเรามีตัวนี้ด้วยเจ้า Crocodile พ่อนะครับ เป็นพ่อแล้วก็นี่ เป็นอีกัวน่าอีกหนึ่งตัว มาครับมาวิ่งคู่กันเลย ว้าวดูเซ่ นี่เอาตัวอื่นมาด้วยนี่ไดโนเสาร์ ว้าว ส่วนเจ้านี่แหละครับแลสนะครับ ก็คือเจ้าหนูนั่นเอง หนูตะเภานะครับ วิ่งออกมาจากท่อนะครับ นี่ไทรเซราทอปนะมาวิ่งแข่งกับหนูหน่อยมา วิ่งแข่งกัน นี่นะครับ ว้าวโอ้แต่เรามีตัวอื่นเพียบเลยอ่ะเปิดตัวอื่นบ้างดีกว่า ว้าวดูสิ Cow คือเจ้าวัวนั่นเอง นี่เรามี elephant นะครับ ก็คือเจ้าช้าง นี่ dinosaur robot dinosaur ไดโนเสาร์หุ่นยนต์นั่นเอง นี่ก็ Brachiosaurus นะครับ เป็นไดโนเสาร์คอยาว นี่วิ่งคู่กันไปเลย แล้วก็สไปโนซอรัสด้วยนะครับ นี่ ว้าว อย่างเท่เลยนะครับดูสิวิ่งกันเป็นแก๊งเลยเอาอีกตัวสุดท้ายก็คือเจ้าซีบรา เจ้าม้าลาย ว้าว โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย